สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวชุมชนริมน้ำที่น่ารักน่าเที่ยว ชุมชนคุณธรรมบ้านเก่าริมน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองกันค่ะ เริ่มต้นด้วยการไปเยี่ยมชมบ้านพิพิธภัณฑ์ปากน้ำประแส เรียนรู้ความเป็นมาของชุมชนและชมภาพประเพณีหนึ่งเดียวในไทย ชักพุ่มผ้าป่ากลางน้ำซึ่งจะทำในช่วงวันลอยกระทง มาที่นี่ก็ต้องไปกราบสักการะพระตำหนักของกรมหลวงชุมพร จากนั้นไปชมรุกขมรดกของแผ่นดิน ต้นตะเคียนยักษ์คู่ที่วัดตะเคียนงาม และไปชมเรือรบปากน้ำประแส และทุ่งโปรงทองอันสวยงาม ส่วนขาช็อปก็มีสินค้าท้องถิ่นให้ซื้อมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกะปิ น้ำปลา ขนมไทยพื้นบ้าน เช่นขนมกะลา ปิดท้ายด้วยการไปชิมอาหารรสเด็ด เช่นปลาฮือแซ แกงส้มผักกระชับ ต้มยำเคยสด เป็นต้น วันหยุดนี้อย่าลืมไปสัมผัสชุมชนเก่าแก่ ที่มีแต่รอยยิ้ม ความสุขบนวิถีชีวิตพอเพียงด้วยกันสักครั้งนะคะ